และในตอนนี้ถังหยาและเปยเปยก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มให้กันเมื่อเห็นท่าทางของหัววีเฮาหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงหัววีเฮาก็เห็นโรงเรียนเสือไหลเค่อในที่สุดควรเรียกมันว่าเมืองน่าจะเหมาะสมกว่าการเรียกว่าโรงเรียนขณะที่พวกเขาเดินออกจากป่าพวกเขาสามารถเห็นกำแพงสูงของเมืองที่ทอดยาวออกไปจากทุ่งอันห่างไกลโรงเรียนเสือไหลเค่อสร้างขึ้นในทุ่งกว้างซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นเมืองในตัวของมันเองและชื่อของมันก็คือเมืองเสือไหลเค่อเมืองเสือไหลเค่อเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในทวีปโตหลัวและก็มีจำนวนผู้คนที่อาศัยอยู่ในนั้นมากกว่าสองล้านคนนอกจากนี้แล้วโรงเรียนเสือไหลเค่อยังมีการปกครองอย่างอิสระและก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายภาษีให้กับจักรวรรดิใดๆนี่จึงเป็นจุดเดียวที่โรงเรียนอื่นๆรวมถึงโรงเรียนในจักรวรรดิสุริยันจันทราไม่สามารถเทียบได้โรงเรียนเสือไหลเค่อไม่ได้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเสือไหลเค่อแต่ว่าอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองนี่เป็นเพราะว่าป่าใหญ่ซิงโตตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกโรงเรียนเสือไหลเค่อถูกอ้อมล้อมไปด้วยที่ดินทุกทิศทางและสามารถกล่าวได้ว่าการคมนาคมขนส่งสามารถเข้าถึงได้ทุกทิศทางไม่ได้เป็นเพียงที่ตั้งของโรงเรียนเสือไหลเค่อเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นเมืองแห่งการค้าที่สำคัญที่สุดสำหรับสามจักรวรรดิดั้งเดิมของทวีปโต้หลัวอีกด้วยเนื่องจากชื่อเสียงของโรงเรียนเสือไหลเค่อการรักษาความสงบภายในเมืองเสือไหลเค่อจึงดีมากการซื้อขายแลกเปลี่ยนภายในเมืองไม่เพียงแต่ยุติธรรมแต่ว่ายังทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจมากขึ้นอีกด้วยด้วยเหตุนี้พ่อค้าส่วนใหญ่จากสามจักรวรรดิจึงเลือกที่จะทำการค้าภายในเมืองเสือไหลเค่อเมื่อทำการค้าข้ามพรมแดนประตูเมืองทางทิศใต้ทางทิศตะวันตกและทางเหนือของเมืองเสือไหลเค่อสามารถเข้าและออกได้ตามต้องการซึ่งมีเพียงประตูทางตะวันออกเท่านั้นที่มีไว้สำหรับโรงเรียนเสือไหลเค่อและในตอนนี้ภายใต้การนำของเปยเปยและทางหยาหัวปีเฮาได้มาถึงประตูทางทิศตะวันออกถึงแม้ว่าประตูนี้จะใช้งานได้แค่เพียงโรงเรียนเสือไหลเค่อเท่านั้นแต่ว่าในตอนนี้ก็มีชีวิตชีวาเป็นอย่างมากมีผู้คนอย่างน้อยจำนวน ห้าพัน คนมารวมตัวกันที่ด้านนอกประตูทางทิศตะวันออกและที่ด้านนอกประตูก็ดูคึกคักเป็นอย่างมากผู้ค้าจำนวนมากก็ได้ย้ายมาที่นี่แล้วหลังจากที่ได้ยินข่าวเนื่องจากว่าประตูนี้ดูมีชีวิตชีวากว่าประตูอื่นการค้าขายที่ประตูนี้จึงทำให้พวกเขามีกำไรมากมายและเปยเปยก็ได้พูดขึ้นมาว่าศิษย์น้องเล็กเจ้ามาทันเวลารับสมัครนักเรียนใหม่ของทางโรงเรียนพอดีเจ้าจะได้เข้าร่วมกลุ่มกับนักเรียนใหม่ในปีนี้ได้โดยไม่มีปัญหาใดๆซึ่งจะทำให้เจ้าเป็นรุ่นน้องข้าสามปีนักเรียนใหม่ธรรมดาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ต้องผ่านการประเมินเท่านั้นแต่ว่ายังต้องมีจดหมายแนะนำของหนึ่งในสามจักรวรรดิเป็นอย่างต่ำช่วงเวลานี้ของปีเป็นช่วงเวลาที่คึกคักที่สุดสำหรับเมืองสือไหลเค่อของเราหัววีเฮาก็ถามด้วยเสียงต่ำว่าศิษย์พี่ใหญ่การประเมินยากมากไหมเปยเปยก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งและก็มองไปทางถังหยาโดยไม่รู้ตัวในทางกลับกันถังหยาก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า
เขาจะต้องรู้ไม่ช้าก็เร็ว สิ่งนี้จะกลายเป็นแรงผลักดันในการฝึกฝนหนักของเขาในอนาคต ดังนั้นควรบอกเขาตอนนี้เลยดีกว่า การสอบเข้าสำหรับลานด้านนอกของโรงเรียนเสือไหลเค่อมีข้อกำหนดสองประการ หนึ่งคือ เจ้าต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี และ สอง พลังวิญญาณของเจ้าต้องไม่ต่ำกว่าระดับ สิบห้า ถ้าหากมองจากมาตรฐานการสอบเพียงอย่างเดียว เห็นได้ว่าในตอนนี้เจ้ามีคุณสมบัติไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเข้า
ที่นางพูดแบบนี้นางไม่ได้พูดเพื่อที่จะทำให้หัววีเฮาฝึกฝนหนักขึ้นเพราะนางรู้ว่าเขาฝึกฝนหนักแล้วหัววีเฮาก็ถามขึ้นมาอย่างจริงจังว่าถ้าอย่างนั้นการประเมินครั้งแรกหลังจากสามเดือนจะต้องทดสอบพลังวิญญาณของข้าด้วยไหมด้วยร่างกายของเขาในปัจจุบันถ้าเขาต้องการเพิ่มพลังวิญญาณจากระดับสิบเอ็ดเป็นระดับสิบห้าภายในสามเดือนคงจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยเปยเปยก็ส่ายหัวแล้วกล่าวว่าการประเมินของโรงเรียนสื่อไหลเค่อของเรานั้นอิงจากการต่อสู้จริงเสมอดังที่อาจารย์เคยกล่าวไว้ว่าข้อมูลตัวเลขจะซีดจางเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้จริงหัววีเฮาก็พยักหน้าอย่างแรงแล้วก็กล่าวว่าอาจารย์เสี่ยวหยาศิษย์พี่ใหญ่บางทีตอนนี้ข้าอาจจะเทียบกับนักเรียนใหม่ส่วนใหญ่ไม่ได้แต่ว่าข้าจะนำหน้าพวกเขาในอนาคตอย่างแน่นอนคำพูดของเขามีความสงบเหนือกว่าคนรอบข้างและความแน่วแน่แบบเดียวกันนี้ก็ปรากฏอยู่ในดวงเนตรวิญญาณของเขาด้วย เปยเปยซึ่งตัวสูงกว่าหัววีเฮาเขาก็ยืดแขนออกไปโอบไหล่ของหัววีเฮาและพูดว่าไปกันเถอะหากเจ้าสามารถผ่านพ้นสามเดือนต่อจากนี้ไปศิษย์พี่ใหญ่คนนี้จะมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับโอกาสที่เจ้าจะไปถึงจุดสูงสุดได้เปยเปยและถังหยาก็พาหัววีเฮาไปกับพวกเขาขณะที่พวกเขาเดินทางไปรอบๆฝูงชนแล้วก็มาถึงประตูเมืองทางทิศตะวันออกมีเยาวชนชายและหญิงสิบคนที่ยืนอยู่นอกประตูเมืองทางทิศตะวันออกเพื่อปกป้องประตูพวกเขามีอายุพอๆกับถังหยาและเปยเปยและพวกเขาทั้งหมดสวมชุดสีเหลืองซึ่งมีลวดลายสีเขียวจารึกไว้บนหน้าอกและนี่ก็คือชุดนักเรียนชั้นปีสองและสามของลานด้านนอกของโรงเรียนสื่อไหลเค่อและในตอนนี้พอพวกเขาเห็นเปยเปยพวกเขาก็เคารพทันทีรุ่นพี่เปยท่านกลับมาแล้วเปยเปยก็ยิ้มทักทายรุ่นพี่และรุ่นน้องของเขาทุกคนหลังจากนั้นเขาก็พูดสองสามคำกับหัวหน้ากลุ่มนักเรียนคนนั้นก็มองไปที่หัววีเฮาจากนั้นก็พยักหน้าทันทีและเขาก็พูดว่าไม่มีอะไรไม่ต้องสนใจคำพูดของรุ่นพี่หรอกพาน้องชายคนนี้เข้าไปด้านในเพื่อลงทะเบียนเปยเปยก็ยิ้มพร้อมกับยกนิ้วให้แล้วก็กล่าวว่าขอบคุณไว้คราวหน้าข้าจะเลี้ยงข้าวตอบแทนนะน้องชายส่วนว่าอีกฝ่ายก็ไม่เก็บอาการเขาหัวเราะแล้วก็พูดว่า ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะรอโอกาสในการกินมื้อใหญ่นะเปยเปยก็ยกมือขึ้นและแตะมือกับเขาพร้อมกับพูดขึ้นว่าได้เลยเมื่อเขาพูดจบเขาและถังหยาก็พาหัววีเฮาไปที่ประตูเมืองทางทิศตะวันออกและตอนนี้ก็มีนักเรียนใหม่ที่เพิ่งลงทะเบียนสอบเสร็จเขาอยู่ไม่ไกลนักเขาได้ถามกับนักเรียนเก่าที่รับผิดชอบการประเมินของเขาว่ารุ่นพี่รุ่นพี่คนนั้นเป็นใครเหรอนั่นคือรุ่นพี่เปยชื่อของเขาคือเปยเปยแต่ว่าทุกคนเรียกเขาว่าสายฟ้าเปยเปยเขามีวิญญาณยุทธทรราชสีคำซึ่งเป็นวิญญาณยุทธสัตว์อันดับหนึ่งและเขายังมีพรสวรรค์มากอีกด้วยเมื่อเขาอายุสิบสามเขาสามารถทะลวงไปสู่ระดับสามสิบได้และการฝึกฝนของเขาก็น่าจะเข้าใกล้ระดับสี่สิบแล้วซึ่งก็หมายความว่าเขาสามารถทะลวงผ่านและกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณได้ภายในหนึ่งหรือสองปีเขาเป็นหนึ่งในวิญญาจารย์ที่โดดเด่นของลานด้านนอกของเราถ้าหากไม่ใช่พวกเพื่อนรุ่นน้องถังหยาที่อยู่ข้างๆเขาด้วยความแข็งแกร่งของรุ่นพี่เปยเขาอาจจะเริ่มประเมินชั้นปีที่ห้าสำหรับลานด้านนอกได้นานแล้วถ้าหากเขาทะลวงไปถึงระดับสี่สิบเขาคิดว่าแม้แต่การประเมินชั้นปีที่หกก็ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้รุ่นพี่เปยไม่ได้แข็งแกร่งเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเขายังใจดีกับผู้คนเสมอถ้าหากเจ้าจะถามว่าใครคือคนที่ดังที่สุดในด้านนอกก็ต้องเป็นเขาอย่างแน่นอนรุ่นพี่เปยเปยเป็นเจ้าชายรูปงามของหญิงหลายคนที่ลานด้านนอกแต่ว่าเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวเพื่อเห็นแก่เพื่อนร่วมชั้นรุ่นน้องที่ชื่อถังหยาเขาจึงปฏิเสธคำสารภาพของเพื่อนร่วมชั้นรุ่นน้องและรุ่นพี่นับไม่ถ้วนว่ากันว่าแม้แต่รุ่นพี่ผู้หญิงบางคนจากลานด้านในก็ยังตกหลุมรักเขาทุกคนบอกว่าพี่เปยจะเข้าไปในลานด้านในได้แน่ในเวลาไม่เกินสองปีและในตอนนี้เมื่อเปยเปยและถังหยาพาหัววีเฮาเข้าไปที่โรงเรียนสื่อไหลเค่อมันก็มีความแตกต่างกว้างใหญ่กว่าที่เขาจินตนาการไว้โรงเรียนสื่อไหลเค่อมีสภาพแวดล้อมสวยงามหรูหราและมีพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์หลากหลายประเภทอยู่ภายในในขณะที่เขาเดินไปตามทางหลักที่กว้างใหญ่เขาก็เห็นพืชอย่างน้อยสิบชนิดในทุกทิศทางที่เขามองเห็นได้ชัดว่าพืชเหล่านี้ได้รับการตกแต่งอย่างใส่ใจหลังจากที่เขาเดินไปประมาณสองร้อยเมตรรูปปั้นขนาดมหึมาหลายรูปก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาครอบคลุมแนวสายตาของเขามีรูปปั้นทั้งหมดสิบรูปแล้วก็มีความสูงสิบเมตรพวกเขาทั้งหมดถูกแกะสลักจากหินแกรนิตที่แข็งแกร่งมากด้านหน้ามีรูปปั้นสามรูปโดยรูปตรงกลางคล้ายชายชราเขาสวมแว่นตาแล้วก็มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสรูปร่างของเขาอยู่ในระดับปานกลางแต่ว่าเขาอวบเล็กน้อยเปยเปยก็พูดบอกกับหัววีเฮาไปว่าบุคคลที่อยู่ตรงกลางคือผู้ก่อตั้งโรงเรียนสื่อไหลเค่อเขาคือผู้อำนวยการฟู่ลันเต๋อเป็นผู้อำนวยการคนแรกของโรงเรียนส่วนว่าคนที่อยู่ทางซ้ายเขาเป็นบรรพบุรุษของตระกูลข้าเขาได้สร้างรากฐานการสอนระบบวิญญาณยุทธสายต่างๆของโรงเรียนสื่อไหลเค่อในปัจจุบันเขายังเป็นหนึ่งในบุคคลต้นแบบที่มีบทบาทหลักสิบประการของโลกแห่งวิญญาจารย์และก็มีตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ ชื่อของเขาคืออี้เสี่ยวกังท่านแม่ของข้าเป็นผู้สืบเชื้อสายโดยตรงของสายเลือดของเขาผู้หญิงทางด้านขวาก็เป็นบรรพบุรุษของข้าเช่นกันชื่อว่าหลิวเอ้อหลงนางเป็นภรรยาของอาจารย์ใหญ่พวกเขาทั้งสามเป็นที่รู้จักในนามสามเหลี่ยมทองคำถ้าหากผู้อำนวยการฟู่หลันเต๋อเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนสื่อไหลเค่ออาจารย์ใหญ่คงเป็นจิตวิญญาณที่แท้จริงของโรงเรียนและเขายังเป็นผู้ฝึกฝนเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อเพียงคนเดียวซึ่งมีรูปปั้นอยู่ด้านหลังพวกเขารูปปั้นของอาจารย์ใหญ่ดูเหมือนชายวัยกลางคนที่มีอายุมากเล็กน้อยในขณะที่หลิวเอ้อหลงเป็นหญิงวัยกลางคนที่สง่างามต่อจากนั้นก็มีรูปปั้นเจ็ดรูปที่ด้านหลังพวกเขาเมื่อสายตาของหัววีเฮาจ้องมองไปที่รูปปั้นที่อยู่ตรงกลางร่างกายของเขาก็อดไม่ได้ที่จะสั่นเล็กน้อยมันเป็นรูปปั้นของชายร่างสูงที่มีหน้าตาหล่อเหลาสิ่งที่แปลกที่สุดเกี่ยวกับตัวเขาก็คือดวงตาของเขาบนหน้าผากของเขามีลวดลายคำว่าราชาและถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงรูปปั้นแต่ว่าก็ดูโออาสูงส่งและแข็งแกร่งเป็นอย่างมากรูปปั้นทั้งเจ็ดที่ยืนอยู่หลังสามเหลี่ยมทองคำก็คือเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาเคยสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองคนที่อยู่ตรงหน้าคือพรหมยุทธ์พยัคฆ์ขาวใต้มู่ไปคนที่สองคือพรหมยุทธ์ไส้กรอกเอ้าสือคาส่วนว่าคนที่สามก็คือบรรพบุรุษของสำนักถังถังซานถังซานคือคนที่หล่อที่สุดในบรรดาผู้ชายกลุ่มนี้แล้วก็มีย่าเงินคำของเขาพันรอบรูปปั้นนอกจากนี้ยังมีรอยยิ้มจางๆที่มุมปากของเขาและสายตาของเขาจับจ้องไปที่ผู้หญิงที่ห้าที่ถักผมเปียคนที่สี่คือพรหมยุทธ์พญาหงส์เพลิงอสูรหมาหงจิ้นคนที่ห้าคือพรหมยุทธ์กระต่ายอรซอนเสียอูซึ่งนางก็คือภรรยาของบรรพบุรุษถังซานตามที่เล่ามานางเป็นสัตว์วิญญาณแสนปีที่เลือกที่จะฝึกฝนเป็นมนุษย์คนที่อยู่ด้านหลังคือพรหมยุทธ์เก้าสมบัตินิ่งหลงหลงผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและนางก็ยังเป็นภรรยาของเอ้าซือคาส่วนว่าคนสุดท้ายคือพรหมยุทธ์โลกันจูจูซิงนางเป็นภรรยาของพรหมยุทธ์พยัคฆ์ขาวใต้มู่ไปรูปปั้นทางเจ็ดของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อรุ่นแรกมีรูปร่างที่แตกต่างกันแต่ว่าพวกเขาทั้งหมดมีฉายาเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์นี่ก็เป็นเครื่องมือยืนยันถึงความแข็งแกร่งในอดีตของพวกเขาทางยาจ้องมองไปที่ถังซานสามเหลี่ยมเหล็กทองคำและเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อรุ่นแรกพวกเขาได้วางรากฐานสำหรับโรงเรียนสื่อไหลเค่อแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหมื่นปีและแม้ว่าโรงเรียนสื่อไหลเค่อจะรวบรวมอัจฉริยะและวิญญาจารย์ที่โดดเด่นจำนวนนั้นไม่ถ้วนแต่ว่าจำนวนรูปปั้นก็ไม่เคยเพิ่มขึ้นเลยและยังคงอยู่ที่สิบคนเปยเปยก็อธิบายกับหัววีเฮาว่าเราจะต้องแยกกันที่นี่หากเจ้าเดินไปทางซ้ายเจ้าจะพบกับคณะวิญญาณยุทธสายต่อสู้ถ้าหากเจ้าเดินไปทางขวาเจ้าจะเจอกับคณะวิศวกรรมวิญญาณนี่เป็นคณะที่ใหญ่ที่สุดของโรงเรียนสื่อไหลเค่อและทั้งคู่อยู่ในลานด้านนอกถ้าหากจะเปรียบเทียบกันระหว่างสองคณะคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้จะมีขนาดใหญ่กว่าส่วนว่าคณะวิศวกรรมวิญญาณมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อยนอกจากนี้คณะวิญญาณยุทธแห่งการต่อสู้ยังแบ่งออกเป็นหลายสายพวกเราจะไปที่คณะวิญญาณยุทธการต่อสู้เพื่อให้เจ้าได้ลงทะเบียนก่อนข้อกำหนดพื้นฐานสำหรับเจ้าในการลงทะเบียนในคณะวิศวกรรมวิญญาณคือเจ้าต้องผ่านการประเมินครั้งแรกสำหรับนักเรียนใหม่สายตาของหัววีเฮายังคงติดอยู่ที่รูปปั้นทั้งสิบเมื่อเขานึกถึงตำนานที่แม่ของเขาเล่าให้ฟังบางครั้งเขาก็รู้สึกทึ่งในใจถนนด้านซ้ายของรูปปั้นนั้นกว้างมากสามารถรองรับรถม้า สี่ถึงห้า คันเรียงกันได้มีป้ายติดอยู่ริมถนนที่มีคำว่าเส้นทางริมทะเลสาบสามารถมองเห็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ต้นไม้สีเขียวที่ร่มรื่นทางด้านขวาแล้วก็ยังมีความหมายอีกอย่างว่ามีทะเลสาบขนาดมหึมาอยู่ทางด้านหลังรูปปั้นสิบรูปของสามเหลี่ยมทองคำและเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อ เอาละละครับการ spoil วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ